สวัสดีน้องมิก
ดีครับพี่
มาไล่ใครวะ
อยู่กูอีกแล้ว
เครื่องหน้า
มันมันอุ้มใส่ดูเครื่องเลย
มันไล่มันไล่อ้วกอยู่ไงเฟิร์ส
กลัวเครื่องหน้ามีสังคังอยู่ไม่ปั่นละ
ไอ้รีบพวกมึงรีบปั่นดิก่อนที่จะไม่ได้ออกไอ้
เครื่องนี้มีสังคัง เอาไม่มีด้วย
โอเคต่อไปกูรู้แล้วชื่อเรียกของ perk ดี perk หลังคอม
เอิร์กหลังคอ
ตัวที่โซนเครื่องจ๋าเลยเบม
มันมันทำอะไรพวกกูไม่ได้หรอกกูกับไอ้มิกได้ปัดเป่าความชั่วอยู่
จริง
เอาสิ่งชั่วร้ายอะเมม
ถ้ากูสกปรกกว่ามัน
ก่อนอื่นให้มิกไปไหนวะ มันก็จะไม่มันก็จะไม่นับว่าเราตกกระปรกเว้ย มันจะสะอาดของมันเว้ย
กูโดนได้ยังไงกบฮัลโหล
อี
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไอ้ยอย่ามาใกล้
อีปัดได้เสร็จเลยไอ้โย
ไม่อุ้มอ่ะ
แทงหลังหมดก่อนอะเฮ้ยมันได้ มันได้น้ำน้ำแดงอะ
แหมเรียกเรียกชนะดื่มเลยนะไอ้
เก่ง ได้เห็นบอล
อืมไอ้เหี้ยผมผมอยากจะพูดอะ
โอ้ยเหี้ยโล
ตัวนี่มันกากเว้ยมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกเว้ย
โอ้โห เราเพโอเค
โอเคเป็นโอเค
อย่าอย่าหีน่าเกลียด
ไอเบมเบมดูกูไกล
เอาวิโรจน์ก้าวไกลเรียบร้อยไอโยไม่รอด
ล้มล้ม
อ่ะเรียบร้อยก็ยก
เอาสยโยสยโยทำอะไรสยโย สยโย
ไม่เหี้ย
โอ้ย นี่แหละเรียกว่า
สยโย
เอาไปสมญานามว่าคนที่สุดในโลก
ไม่ ออกไม่ได้
เอาไปก็เก่งหมด สมไรที่จะเป็นสยบ
ไอโยไอควายทำเหี้ยน่ะ